ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินนะครับ นิยายวายที่ทุกท่านกำลังรอคอยที่จะรับฟังวันนี้ปริยวิทย์นำมาอ่านให้ได้ฟังกันแล้วนะครับ นิยายวายเรื่องปราบพยศไอ้แป้ง เสนอเป็นบทที่สามสิบสอง บทนี้มีชื่อว่า นายช่างใหญ่ของ Power Storm Modify Part สอง ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกเรื่องนี้ ฝากคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับฉันแล้ว คนสำคัญที่สุด นอกจากเมียแล้วก็คือเพื่อน ญาติพี่น้อง และครอบครัวไม่มีทั้งนั้น ปกติแล้วคำพูดแบบนี้ ต้องออกมาจากปากของคนแบบไหนกันนะ ไอ้แป้งนั่งทบทวนถึงคำพูด เมื่อหลายวันก่อนของใครบางคน ที่จดจำเอาไว้ในหัว มีเวลาว่างพักเบรก ก็หยิบยกขึ้นมานั่งคิดอยู่ได้เป็นวรรคเป็นเวร ถ้าแค่จะถามตัวเองว่า จะเชื่อหรือไม่ หรือจะไม่เชื่อดีวะ แค่นี้ก็น่าจะตอบได้แล้วนะ แต่ทำไมเรื่องแค่นี้ ถึงยังตอบตัวเองไม่ได้ก็ไม่รู้ ว่าตกลงแล้ว ตัวเองนั้น รู้สึกยังไงกับคนอย่างเขากันแน่ ทศกัณฐ์ อนันต์การไพศาลทรัพย์ คุณเป็นคนแบบไหนกันแน่นะ ไอ้แป้งพึมพำออกมาคนเดียว พร้อมกับเอนไปพิงโซฟาเพื่อพักผ่อน งานที่จะส่งลูกค้า ทำเสร็จก่อนเวลาไปหวุดหวิด เหลือเวลาอีกสิบห้านาที ก่อนที่ลูกค้าจะมารับรถ ก็ยังพอมีเวลา ให้ได้พักผ่อนอยู่บ้าง ตั้งแต่ตื่นลืมตาก็รีบไปหน่อย ข้าวปลาก็ยังไม่ได้กินทั้งวัน ในขณะที่มือขวา ก็ควักเอาบุหรี่ออกมาคาบเอาไว้ในปาก จากนั้นก็ควานหาไฟแช็กในกระเป๋ากางเกงอย่างทุลักทุเล ตาก็หลับไม่ยอมลืมขึ้นมามองอะไรทั้งนั้น มืออีกข้างก็พยายามจะถอดเสื้อแขนยาวที่ใส่อยู่ออกโชว์กล้ามแขนที่เต็มไปด้วยรอยสักรูปมังกรเก้าเศียร ถอดเสื้อออกได้ก็จุดไฟแช็ก แต่ทว่า เวรซ้ำกรรมซัดจุดเท่าไหร่ก็จุดไม่ติดสักที ไอ้แป้งลืมตาพรึบขึ้นทันที ที่ได้ยินเสียงของไฟแช็ก ที่ไม่ได้ถูกจุดขึ้นด้วยฝีมือของตัวเอง สายตาทอดมองไปยังใบหน้าหล่อคมปนหวานล้ำของใครบางคน ที่กำลังจุดไฟแช็กให้กับเขา แล้วยกยิ้มมุมปาก พร้อมกับพูดว่า ไม่คิดว่ากว่าจะได้มานั่งคุยกับนายช่างใหญ่ของ Power Storm Modify จะยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้เลย อ๋อ นี่คุณยังไม่กลับอีกเหรอ ลูกน้องของคุณบอกว่าต้องรอให้คุณเลิกหัวเสียก่อน คุณถึงจะยอมคุย อ๋อ ไอ้เกมมันก็พูดเกินไป แต่ผมว่าดูมันไม่เกินไปหรอก เพราะตอนนี้คุณคงเลิกหัวเสียแล้วสินะ ถึงได้ยอมคุยกับผม แต่คุณบอกว่ารถคุณไม่ได้เสียนี่ ใช่ รถผมไม่ได้เสีย แต่การจะคุยกับนายช่างใหญ่จำเป็นด้วยเหรอ ว่ารถต้องเสีย ไอ้แป้งถึงกับอ้าปากหวอ เดาไม่ออกถึงเจตนาของอีกฝ่าย สักพักก็พ่นควันสีสลัวออกไปจากปาก เพื่อสงบสติอารมณ์ อีกทั้งเป็นการผ่อนคลายความเมื่อยล้า หลังจากการโหมเร่งงานมาทั้งวัน วงเล็บ โดยไม่ได้สนใจคนที่นั่งข้างๆ ว่าจะกำลังรอคอยฟังคำตอบอยู่หรือเปล่าเลย ไอ้แป้งก็เงี้ย ในเมื่อคนข้างๆ เอาแต่พ่นควัน ไม่สนใจ เขาถึงได้งัดท่าไม้ตายที่เคยใช้เมื่อไหร่ ก็ได้ผลออกมาใช้มันซะเลย บอกมาคำเดียว คืนนี้จะกินข้าว หรือจะกินเหล้า พาลูกน้องไปด้วยได้ แต่มีข้อแม้ว่า โต๊ะที่เรานั่ง จะต้องมีแค่เราสองคน ไปที่ไหนก็ได้งั้นเหรอ ตามใจคุณเลย รอลูกค้ามารับรถก่อน แล้วไปกันเลย แป้งพูดจบก็หลับตาพริ้มด้วยความเหนื่อยอ่อน ก็อย่างว่าแหละ เมื่อกี้นี้โชว์ลีลาออกมาซะจนหมดไส้หมดพุง ดูก็รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นคนจริงจังกับงานมาก หลับตาลงไปได้ไม่ถึงห้านาที ลูกค้าที่ทำให้นายช่างใหญ่แห่ง Power Storm Modify หัวเสีย ก็เข้ามารับรถไป ลูกน้องทุกคนต้อนรับขับสู้ลูกค้าคนสำคัญอย่างรู้งาน ไม่มีใครกล้าเข้ามากวนลูกพี่ใหญ่กันเลยสักคน One Night Stand คือสถานที่ที่คนของ Running Sound คิดถึงเป็นที่สุด ส่วนไอ้โพ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เคยมา แต่ด้วยความที่เป็นแฟนคลับตัวยงของ Running Sound มันย่อมต้องรู้อยู่แล้วว่า ที่นี่คือร้านโปรดของสมาชิก Running Sound ทุกคน เจ้าของร้านที่ชื่อโดม แทบจะเหาะออกมาต้อนรับ พร้อมกับปูพรม ให้คนอย่างไอ้แป้ง ได้เดินในร้านของตัวเอง วงเล็บถ้าเป็นไปได้ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะแป้ง เอ่อ โดมคิดถึงแป้งนะ เออ ทุกคนด้วย เป็นยังไงบ้าง สบายดีกันไหม คำทักทายของเจ้าของร้าน ทำเอาแขก ทั้งโต๊ะสองโต๊ะ เงียบกริบไปเลย ก่อนที่ไอ้ฝุ่นจะเป็นคนเอ่ยแทรกขึ้นมา เพื่อกลบเกลื่อนบรรยากาศที่ ค่อนข้างอึดอัดนี้ลงไปเสีย คิดถึงพวกเราละสิ ไม่มีใครมาคอยเป็นตัวสร้างสีสันให้กับร้านพี่นะ <laughs> นั่นน่ะสิ วันนี้พวกเรามีสมาชิกใหม่มาร่วมทีมด้วยนะเฮียโดม นี่ไอ้ภู เป็นแฟนคลับตัวยงของ Running Sound เลยล่ะ เออ สวัสดีครับเฮีย ไอ้ภูมันฉีกยิ้มแฉ่ง ให้ไป อย่างภาคภูมิใจ ในความเป็นแฟนคลับตัวยงของตัวเอง ส่วน คุณคนนี้เป็น เอ่อ เป็นอะไรดีคือ สวัสดีครับ ผมภาวิน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณโดม อ๋อ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ คุณภาวิน การพูดคุยทักทายกันเป็นไป อย่างเรียบง่าย จากนั้นทุกคนก็กลั้วคอด้วยน้ำแอลกอฮอล์ดีกรี ระดับแชมป์โลก พอแอลกอฮอล์เข้าปาก ทุกคนก็ต่างเชียร์ ให้พี่แป้งของน้องๆขึ้นไปร้องเพลงในร้านประจำของตัวเอง เวทีที่คุ้นเคย แม้แต่กับนักดนตรีก็รู้จักกันดี แค่พูดว่าขอเพลงเดิม ก็สามารถบรรเลงเพลงนั้นขึ้นมา ได้อย่างรู้ใจคนร้อง แต่ถ้าว่า แป้งก็คือแป้งไง ไม่ว่านานแค่ไหน ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ กูขออีกแก้วได้ไหม โห อะไรเนี่ยเฮีย ใจกล้าหน่อยสิครับ งั้นมึงก็ขึ้นไปร้องเองสิถ้างั้นน่ะ อ่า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  ล้อเล่นนะครับ งั้นจัดไปเลยครับลูกพี่ เอาชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลย <laughs> เอ๊ะนี่ ทำไม ชงเข้มขนาดนั้นล่ะ อ๋อ ไม่ต้องห่วงเลยครับคุณภาวิน ลูกพี่น่ะ ก่อนจะขึ้นไปร้องเพลง มันต้องยอมใจกันหน่อย ถึงจะมีความกล้า รับรอง ร้องเพลงคล่องปากแน่นอนครับ ไอ้เกม มึงก็ไม่ต้องไปบอกเขาทุกเรื่องก็ได้ <laughs> ทำไมล่ะ ก็เรา ลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่ <laughs> ใช่ไหมครับ <laughs> อ้าว ชน อ้าว ชน อ้าว ชน เมื่อคอทองแดง ถูกเหล้าชงเข้มบาดคอลงไป ก็เริ่มใจกล้า สักพักสองขาแกร่ง ก็ก้าวขึ้นไปสู่เวทีแห่งความฝัน ไอ้แป้งหันกลับไป บอกนักดนตรีว่า เพลงเดิม แล้วหลังจากนั้น ก็ตั้งท่าจะร้องเพลงออกมา ด้วยใบหน้าที่แดงกล่ำ เสียงตบมือและรอยยิ้มของผู้ชม คือสิ่งที่สร้างความสุขให้กับนักร้องเสียงทองอย่างเขาเป็นที่สุด พูดอะไรหน่อยสิแป้ง นั่นนะสิลูกพี่ <laughs> จะให้พูดอะไรละวะ เออ ผมจะมาร้องเพลง เอา แค่เนี้ย <laughs> ทุกคนหัวเราะชอบใจใหญ่ แม้แต่ภาวินก็อดหัวเราะตามไม่ได้ สายตาที่เขาจดจ้องมองไปที่เจ้าของแขนซ้ายลายมังกร มันเต็มไปด้วยความพิศวาสลึกล้ำ ยิ่งนัก ใครหน้าไหนกัน ที่ได้ยินเสียงและได้เห็นภาพไอ้แป้งจับไมค์ร้องเพลง แล้วจะไม่หลงไหล แม้แต่ทศกัณฐ์อนันต์การไพศาลทรัพย์ ก็โดนตกเพราะเหตุการณ์นี้มาแล้วเช่นกัน แล้วคนอย่างภาวิน จะรอดไหมถามใจดู กล้ามแขนกล้ามท้อง รอยสักเอ่ย หล่อล่ำ มาดแมนแฮนซัม สมกับเป็น นายช่างใหญ่ แห่ง Power Storm Modify ที่แท้ทรู ว้าว <laughs> กูว่าคุณภาวินชอบเฮียแน่เลย นั่นดิ เฮียแป้งก็หล่อเกิน <laughs> หล่อแค่ไหน เฮียของพวกมึง ก็มีผัวแล้วเว้ย ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมา เสียงนั้นคือ หืม เสียงใครวะ หา กะกะคุณอรัน ไอ้ภูพ่อมึงมา ฮะ อะไรนะ พ่อมึงมา ฮะ พ่อกูมา ลูกพี่ลองฝุ่นพ่อกูมาได้ไงวะ ไอ้ฝุ่น ไอ้นิวมันไลฟ์สด ไอ้เนวใครบอกให้มึงไลฟ์สดวะโถไว้หมดกัน โอ้ยไม่ทันแล้วรีบไปบอกลูกพี่ใหญ่เร็วเข้า ลูกพี่ ผัวมา แล้วในขณะนั้นเอง ในขณะที่ทุกคน กำลังสนทนาพาทีกันอยู่นั้น ผัวไอ้แป้ง ก็ได้มา ยืนกอดอกนิ่งอยู่หน้าเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวินาทีที่เสียงเพลงนั้นสิ้นสุดลง เสียงตบมือของใครคนหนึ่ง ก็ดังก้องขึ้นมาทันควัน ร้องเพลงเพราะดีนะครับ ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับเนี่ย <laughs> ขอเบอร์ได้ไง มีผัวแล้ว ก็เอาไว้ติดต่อกัน ตอนผัวเผลอไงครับ ไม่ได้เหรอ <laughs> ผัวดุมาก จะไหวเหรอ ไหวไหมล่ะ <laughs> ไม่ไหว ทศกัณฐ์ทำท่าเอื้อมมือไป เท่านั้นแหละ ไอ้แป้งมันก็อ่อนยวบลงไปเลย ก่อนที่ร่างนั้นจะถลาลงจากเวที แล้วทันทีที่ร่างบางของไอ้แป้ง สัมผัสกับอ้อมแขนแกร่งของผัวมันได้ คนสวยขาของทศกัณฐ์ก็หลับไปกลางอากาศเลย ทำงานทั้งวัน ข้าวยังไม่ตกถึงท้อง ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป ก็น็อกสิครับท่าน ดีนะที่ผัวมารับ <laughs> ผัวจ๋า พาเมียกลับบ้านหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวผัวพากลับนะครับ สมคิด หิ้วกระเป๋ากับเสื้อคุณแป้งมา ครับคุณอรัญ ไม่รู้ว่าเพราะระเมอ หรือเพราะอะไร แต่การที่ถูกไอ้แป้งเรียกว่าผัวจ๋า มันดีต่อหัวใจของทศกัณฐ์ที่สุดเลย เดี๋ยวกลับไปถึง ต้องให้รางวัลซะหน่อยแล้วจบลงไปแล้วนะครับสำหรับปราบพยศไอ้แป้ง บทที่สามสิบสองเดินทางมาตอนนี้ท้ายเรื่องกันแล้วนะครับ มีคนเคยถามว่าปราบพยศไอ้แป้งมีทั้งหมดกี่ตอน มีทั้งหมดสี่สิบตอนนะครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนักเขียนและก็นักพากย์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจไอ้แป้งกับคุณทศกัณฐ์ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ ปริยวิทย์รักคุณผู้ฟังทุกท่านครับ